สบายดีท่านผู้ชม ToomTam on tour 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 tour.
สบายดีท่านผู้ชมพบกับซ่อง ToomTam on tour มื้อนี้พาท่านผู้ชมมาเลาะแถวแคมทางนี่แหละบ่ไกลบ่ไกลอยู่แถวบ้านนี่แหละเนาะอยู่บ้านเมืองน้อยอ่าแล้วมื้อนี้กำลังสิออกไปอ่าออกกำลังกายอยู่พู้นแหละบึงธาตุหลวงอยากรู้ว่าความคืบหน้าของการก่อสร้างอยู่บริเวณของบึงธาตุหลวงมันมีความคืบหน้าน้อยหลายส่ำใดแต่ว่าอ่าก่อนที่ไปฮอดบึงธาตุหลวงข้าพเจ้าก็จะถ่ายทำ เอ่อเป็นบรรยากาศอ้อมๆข้างทางว่ามันจะเป็นแนวใดเนาะเดี๋ยวเราไปติดตามนำกันเลยท่านผู้ชมอ่าซึ่งท่านผู้ชมกำลังเห็นอยู่ในตอนนี้ก็จะเป็นสวนผักของพ่อแม่ประชาชนเนาะที่ว่าเพิ่นได้เฮ็ดอ่าการเกษตรการกสิกรรมปลูกผักอยู่บริเวณนี้อยู่อ้อมๆเขตบึงธาตุหลวงก็จะได้เห็นได้ว่าการปลูกผักในช่วงฤดูนี้ก็จะงามหลายเพราะว่ามันจะบ่แล้งเนาะอากาศก็พอดีเย็นมันจะมีผักอีหยังแหน่เรามาเบิ่งนำกันท่านผู้ชมเห็นผักกะหล่ำกะหล่ำดอกอ๋อกะหล่ำดอกหาเพิ่นหาแต่ปลูกได้นี่อ๋อกะหล่ำดอกอ๋อสวนนะสุดลกหูลกตาเลยคักหลายซึ่งอ่าบริเวณที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางนั้นจะเป็นทางตัดใหม่เนาะตัดออกไปพุ่นแหละอ่าโพนปะเป้าออกดอนนกคุ้มพุ่นแหละเนาะตัวพุ่นนะก็จะมีขัวข้ามน้ำก็จะซอดไปบึงธาตุหลวงอันนี้ก็จะเป็นอ่าโฉมหน้าอันใหม่ในการพัฒนาเศรษฐกิจสังคมซึ่งอันตึกที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ทางนั้นก็จะเป็นตึกประมาณสิบแปด สิบเก้าชั้นเนาะที่ว่าเพิ่นกำลังก่อสร้างเดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันแล้วท่านผู้ชมว่าทางหน้ามันจะมีหยังแหน่ไปเจ้าเนาะตอนนี้เราย่างมาได้ระยะหนึ่งแล้วก็มาฮอดเขตบ้านจัดสรรที่ว่าเพิ่นกำลังปลูกสร้างอยู่ในตอนนี้ทางหลังของข้าพเจ้าก็จะเป็นบ้านจัดสรรเห็นบ่ทรงเดียวกันเลยสองหลังนี้ทรงเดียวกันเลยจะมีอีกหลังนึงอยู่ข้างหลังพุ่นนะผู้ใดที่ว่ามีเงินก็สามารถมาซื้อได้เด้อบ้านจัดสรรเขตเอ่อบึงธาตุหลวงคือกันเลยบ้านรูปทรงเห็นปะบริเวณอ้อมแอมนี่ก็จะเป็นเขตพัฒนาพิเศษบึงธาตุหลวงเนาะโอ้กว้างหลายกว้างหลายเห็นปะแล้วจะมีตึกหลายๆตึกหลายๆชั้นอยู่ข้างหลังพูดก็จะเป็นเอ่อเขาเป็นคอนโดมิเนียมเนาะที่ปล่อยให้ซื้อแล้วจะมีตึกสูงๆอยู่พูนจะเป็นโรงแรมระดับห้าดาว นะ อยู่ใจกลางเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เลย ถือว่าในปัจจุบันนี้กำลังมีการพัฒนาหลายท่านผู้ชม เจ้าหน่อยข้าพเจ้าจะพาท่านผู้ชมย่างเข้าไปเลิกๆเพื่อจะไปเบิ่งใจกลางของบึงธาตุหลวง ว่าบึงธาตุหลวงจะเป็นแนวใดเนาะ เฮาไปเบิ่งนำกันเลยท่านผู้ชม เจ้าเนาะตอนนี้กำลังย่างมาเจอคลองน้ำ แล้วก็มีสมาชิกเพิ่นสิมานำ ตอนนี้ <laughs> ย่านบ่กล้าลอยน้ำอันนี้เห็นน้ำเป็นครั้งทำอิฐจะเป็นห้องน้ำตัวนี้ ก่อนจะข้ามไปเอ่อฝั่งพุ่นเนาะข้ามไปฝั่งพุ่นเพื่อจะได้ไปฮอดบึงธาตุหลวง แต่ว่าตอนนี้ไอ้นั่นขี่ย่านบ่กล้าข้ามมาตุบี้ตุบี้ไปไว้เขือข้ามมาข้ามมา <laughs> ทรมานสัตว์ <laughs> บ่กล้าข้ามมา โอ้เสียซื่อหมาเมิดข้ามมาแล้วข้ามมาแล้วโอ้ตุบี้ What? เก่งเก่งเก่งโอ้สุดยอดสุดยอด เก่งหลายมามามาเออไปเมื่อวันนี้สัตว์ตัวเสียซื้อหมาเมิด <laughs> ไปวันนี้โอ้ยไปไปเล่นเล่นเล่นเอ้ยสัตว์สิทธิ์น้ำเมิดไว้ไปไปไปเก่งเก่งเก่งโอ้ยบอลเป็นกระเทยคือไอ้ข้าวปิ้งเนาะเก่งหลายเก่งหลายสัตว์ตัวเสียซื้อมาเมิด <laughs> เบิ่งนึเอาเบิ่งผลงานเบิ่งผลงานเดี๋ยวพี่อ้าสุดยอดสุดยอดสุดยอดอะไรเอ้ยเพื่อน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 ไปไปไปพูดภารกิจเฮายังบ่ทันเสร็จสิ้นเฮายังที่ไปบึงธาตุหลวงไปแล่นไปเลยบัดนี้ไปไป let's go ไปไป <laughs> ฮู้สบฮู้ทางไปสวัสดนางน้ำหน้าหมู่ไปไปไปพูนฮอดแล้ว บึงธาตุหลวง ในที่สุดก็ฮอดแล้ว บึงธาตุหลวง ไปไปไปแลนเลยได้ป่ะนี่แลนแล้วไอ้ตุบี้ไปไปฮอดแล้วบึงธาตุหลวงแลนแลนแลนตะเวนกำลังที่ตกดินโอ้เขาเจ้ากำลังปูพื้นใหม่ด้วยนี่ ว้าว งามหลายถ้าว่าแล้วเนี่ยก็จะเป็นบอลเอ่อเที่ยวชมเอ่อจุดเที่ยวชมธรรมชาติบึงธาตุหลวงเขาเจ้ากำลังปูพื้นใหม่ตูบี้คักบอตูบี้เปื้อนหมดเลย ติบี้ คักวะ คักวะ ไป ตอนนี้เราก็ยืนอยู่ที่แคม เอ่อบึงธาตุหลวงแล้วเนาะ ถือว่า บรรยากาศอ้อมฮอบนี่แม่น สุดยอดหลาย เอ่อกับวิวนะ แล้วก็ อ้อมห้อมไปด้วยน้ำ แล้วอยู่ฟากพุ่นเอ้าฟากพุ่นแม่นหยังบัดนี้ก็จะเป็นตึกอาคารบ้านซองเนาะเพราะว่าเพิ่นกำลังพวม พัฒนา ก่อนต้นคลิปแม่นข้าพเจ้าได้ เว้าไปแล้วเนาะว่าอันนี้จะเป็นตึกคอนโดมิเนียม ที่เพิ่นกำลังสร้าง เพื่อจะปล่อยขาย อ่าให้กับผู้ใดที่ว่าสนใจมาขาย อันนี้จะเป็นแคมน้ำกำลังโอ้ตะเวนกำลังสิตก งามหลาย ทั้งกลาง ได้ยินว่าเพิ่นมีแผนที่สร้างพระพุทธรูปองค์ใหญ่ ใหญ่ที่สุดเลย อาจจะเป็นใหญ่ที่สุดในประเทศลาว ประมาณพูดแหละร้อยเมตรพุ่นติ ประมาณนั่นแหละเนาะเพิ่นจะสร้างอยู่กลางน้ำเพื่อจะเป็นแลนด์มาร์ค อ่าในการท่องเที่ยว เติมอีก เมื่อก่อนนั่นบึงธาตุหลวงแห่งนี้ก็จะเป็น บึงทั่วไปเนาะ มีแต่ผักตบ เออ แล้วก็เป็นบ่อนแหล่งหาปูหาปลาของพ่อแม่ประชาชนแถวนี้แหละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เพิ่นปล่อยให้กับเอ่อ นักลงทุนจากสปจีนมาสัมปทานเพื่อจะ ขยายและก็พัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยว อ่าอยู่ใจกลางนครหลวงเวียงจันทน์ โอ้ อันนี้จะเป็นใจกลางเมืองเห็นปะเข้าไปก็จะเป็นใจกลางเมือง ถือว่ามีความความกำลังพัฒนาแล้วทางนี้ที่ท่านผู้ชมกำลังเห็นจะเป็น อ่าทางด่วนเนาะจุดเริ่มต้นก็จะประมาณประมาณทางนี้แหละนี่แหละนี่แหละทางด่วนนะ จุดเริ่มต้นของทางด่วน จะไปซอดฮอดดงมะคายเออเริ่มต้นจาก ทางด่วนหม่องนี้เนาะผ่านโนนข้อไป อ่าหนองเนียง ก็จะผ่านไปฮอดดอนนูนจนฮอดดงมะคาย เพื่อเป็นอย่างเพื่อเป็นการระบาย อ่ารถบ่ให้แออัดอยู่ใจกลางเมืองโดยเฉพาะเป็นถนนไกรสอนพรหมวิหารเห็นว่าปัจจุบันเดี๋ยวนี้ ถือว่าแออัดหลายในชั่วโมงเร่งด่วน เฮามาเลาะเบิงนำกันเลยท่านผู้ชม บ่อยากเว้าหลายยายห่าง จะถ่ายภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เบิ่งอ้อมๆว่าเป็นจังไดไป
Oh no!
ติบี้ ป้าคักบ่ ไปแล่น แล่นเล่นติบี้ ไป ติบี้ดิ ไป ตูบี้ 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 <laughs> โอ้มวนมวนมวนเอาจากหอบหนึ่งนะ แล้วก็กลับไปได้เลย ตะเวนกำลังตก ตะเวนกำลังตกดิน สุดยอดหลาย อาจจะเป็น ทาง ที่ว่าตัดใหม่ ไปซอดโน้นหวายพูนเนาะ แต่ว่าเห็นบ่อดิน เพิ่นกำลังถมเพื่อปรับ ให้มันสูงขึ้น ยามเวลาน้ำขึ้นน้ำท่วมก็จะบ่ บ่ท่วมฮอดทางพุ่น เห็นบ่เห็นเคนเห็นบ่เออนั่นแหละ ก็จะเป็น อ่า จุดเริ่มต้นของทางด่วน ที่จะไปซอดฮอดดงมะคาย เพื่อระบายการสัญจรภายใน นครหลวงเวียงจันทน์ ไปหา ทางงอน เพราะว่ามันจะเป็นที่ตั้งของของอย่างท่านผู้ชม จะเป็นที่ตั้งของสำนักงานองค์การต่างๆเพราะว่าเพิ่นกำลังจะย้าย อ่ากระทรวงต่างๆ ไปอยู่พุ่นได้ยินมาประมาณสิบสามกระทรวงท่านผู้ชม แต่ว่าตอนนี้แม่นกระทรวงยุติธรรมเพิ่นย้ายออกไปแล้ว อ่า แล้วก็จะเป็นตัวนี้จะเป็นจุดเริ่มต้น ของอ่าการนำใช้ทางด่วน เพื่อจะไปหากระทรวงต่างๆ เพราะอยู่ทางในเมืองให้มันแออัดหลายแล้ว ถือว่าโอเคดีหลาย ก็เป็นการพัฒนา นะ บริเวณอ้อมรอบของ บึงธาตุหลวงแห่งนี้ สุดยอดสุดยอด มีความสุข กับธรรมชาติ มีความสุขกับธรรมชาติ ที่อยู่ ใจกลางเมือง ในอนาคตเพิ่นอาจจะปลูกต้นไม้ใส่หลายๆให้เป็นเคยว่าสวนสาธารณะ ใจกลางเมือง เป็นปอดของนครหลวงเวียงจันทน์ มื้อนี้มี ลูกชายมานำ ไปใส่ก็ไปถึงถึงที่ถึงกัน <laughs> จะได้ตุ๊ปี้เมื่อยบ่ เมื่อยบ่เมื่อยบ่ลูก ม่วนเออม่วนแฮง ม่วนจนหอบ <laughs> ลิ้นห้อยละลิ้นห้อยละ ลิ้นห้อยละลิ้นห้อยละ <laughs> <laughs> เจ้าเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศบริเวณอ้อมๆของบึงธาตุหลวง ภาพบรรยากาศยามแลง อาทิตย์พระอาทิตย์ใกล้กำลังจะตกเนาะก็จะเห็นได้ว่า อ่าตะเวนกำลังสาด มายังที่พื้นน้ำ ที่ให้เป็นประกาย มื้อนี้มากับลูกชาย นำหน้าเลยปานเพิ่นฮู้ทางนี่นะ ว้าว โอ้ยเนาะเนาะเนาะ ไปใช้ ฮู้ทางซะบ่ ไปใช้ โอ้อยู่ไกลๆพุ่นแม่นคิดว่ามันเสียงฟ้าผ่า <laughs> ที่แท้เขากำลังถ่ายพรีเวดดิ้ง <laughs> ไปถ่ายน้ำข่าวบ่ ว่าตุบี้ เจ้าเนาะ อันนี้ก็บ่เป็นจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวเท่านั้นก็จะเป็นหม่องที่ว่า อ่าคู่บ่าวใหม่ผู้บ่าวสาวใหม่เพิ่นมาถ่ายพรีเวดดิ้งนำ เอ่อเพื่อไป เกี่ยมใส่งานดองเห็นบ่ทางหลัง ก็จะกำลังถ่ายพรีเวดดิ้ง กับ ซีนที่ว่า เอ่อตะเวนกำลังจะตกดินโอ้งามหลาย คือว่าแถวนี้ได้มุมดี เวลามาถ่ายรูป สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอย่างไรเนาะก็สิมีเพียงเท่านี้อ่าอย่าลืมติดตาม โดยเฉพาะแม่นการกด Like กด share และ Subscribe ให้กับช่อง ToomTam on tour ในเด้อพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปสำหรับมื้อนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี บ๊ายบายตูบี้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 มาไหนมามามาตูบี้ไปเลยไปเลยตูบี้ไปตูบี้ say goodbye บ๊ายบาย.